ต่อไปนะครับก็คือ เยี่ยมครับ ต่อไปนะครับ balance นะครับ ลูกระนาดนะครับลูกระนาด เอาจอ นะครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ โอ้โหเก่งมากครับ
ในแต่ละประเภท ออกประกาศห้ามใช้ ที่เจ้าพนักงานจราจรกำหนด ขอบทาง แนวริม
และการจอดรถ
หรือไล่ต้อนสัตว์
คำว่าจราจรนะครับ
ทางเดินรถ พื้นที่ที่ทำสารประจำทาง
ครับ
หรือรถบรรทุกคนโดยสาร ประเภทที่อธิบดีกำหนด
นี่คือขอบทาง
ไหล่ทาง พื้นที่ที่ต่อจากขอบทางออกไปทางด้านข้าง
ขอบกับไหลคนละอันนะ อันนี้คือคำจำกัดความตามกฎหมาย
ทางเท้า พื้นที่ที่ทำไว้สำหรับคนเดิน ซึ่งอยู่ข้างใดข้างหนึ่งทำไว้สำหรับให้คนเดินเท้าข้าม โดย พื้นที่ที่ทำให้คนเดินเท้าข้าม
เหมือนกันนะครับ
พื้นที่ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายแสดง
แม้ว่ามันคับขันจะเกิดอุบัติเหตุเราเป็นผู้ขับรถที่ดีเราจะต้องมีเทคนิค ในการหลบเลี่ยงไม่ให้มันเกิด รถแล้วมันปลอดภัยจะต้องทำยังไง สตาร์ทรถ เปิดกุญแจก่อน สตาร์ทรถถ้ารถจอดอยู่ข้างทางเวลาจะออกจากข้างทาง ต้องเปิดไฟเลี้ยวขวา มองไปที่กระจกส่องหลัง ถ้ายังไม่แน่ใจต้องมองข้ามไหล ไปดูให้ชัดว่ามีรถมาด้านหลังไหมถ้าเราจะออกจากข้างทาง ให้สัญญาณว่าเราจะออกไป
ไม่ บังคับไม่บังคับครับ
มีบางให้ขับไงโอ้
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
30 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงป้ายนี้ครับแถวเราไม่ค่อยมีหรอกครับคือคุณต้องขับอย่างน้อย30 30 30ถ้าขาอ่อนลงไป28 29ผิดกฎหมายเลยนะครับต้องขับความเร็ว30
เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการดับเพลิงมีอะไรบ้างนะครับผมพูดเบื้องต้นนะครับทั้งหมดมันสีมีอยู่ สี่หาย่างหมดละแต่น้ำมามันนี่คือเอาแค่ถังดับเพลิงที่หาง่ายๆทั้งบ้านและทั้งโรงเรียนตัดตอนนะครับเพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับแล้วก็จะสีให้แต่กับถังแก๊สที่ว่าย้อนให้มีถังแก๊สถ้าอยู่ในสีเขียวนี่เห็นว่าสีเขียว ถือว่าใส่ได้อยู่สีเขียวนี่ แต่เข็ม ลงไป3-4อย่างคาถามันนี่ <laughs> อ้วนบ่เสียอีกคาถานี่เขาคือ ดึง ว่าดึงอีหยังออกดึงสลักนี่ออกที่เปลวเพลิงครับขันไฟใหม่ลุกบึ้มๆเสียอย่าไปตัดเครื่องลงมาฉีดข้างใต้ว่าล่ะดักไม้ถังแก๊สก็ฉีดลงไปตรง มันพ่นออกมามันก็สีดำนะครับมาที่นี่
ผมจะให้ครูฝึกนะครับมาสาธิตนะครับการขับขี่รถนะครับ จะมีอยู่7ส่วนด้วยกันนะ ส่วนที่2ไหล่ คุมรถของเรานะครับเป็นไปในความยากลำบากนะครับ มือนะครับมือจับแฮนด์นะครับมือทั้งสองข้างจับแฮนด์นะครับนี้นะครับ มือนะครับให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ถ้าเกิด ตกหลุมตกบ่อนะครับ ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ ส่วนที่สองส่วนต่อมานะครับก็คือสะโพกนะครับสะโพกหรือเอวหรือท่านั่งนะครับ ไม่นั่งมาชิด
เคลียร์สถานที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกนะครับ ตัวเราเองเนี่ยต้อง save ตัวเราเองก่อน นะ เราเนี่ยจะลงไปช่วยญาติเรา ให้คิดว่าพ่อแม่เขาอยู่ถ้าใครอยากจะเป็นพยาบาลอยากจะเป็นหมอนะครับ เราต้องเริ่มตั้งแต่ ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปนะครับ เราต้องมีจิตการกุศล นะครับ เราต้องกล้า นะใครนะครับไม่กลัวค่อยมาเป็นหมอนะครับ การที่มาเรียนพยาบาลเรียนหมอนะครับ มันต้อง เขาเรียกว่าเป็นอาชีพในการช่วยเหลืออาชีพในการเสียสละ นะครับบว่าสิเอิ่นเวลาใดปลุกเวลาใดก็ต้องลุก นะครับ อาชีพนี้เราจะทำหน้าที่อะไรนะครับ ทีนี้รถหลายอย่างเช่นหนึ่งเราดูเชื้อเพลิงนะครับ รถมันจะใช้ น้ำมันก็มีใช่ไหม ใช้แก๊สก็มีรู้จักแก๊สไหม ยัดหุงต้มก็มีนะครับ เราต้องดูว่ารถคันนั้น นะครับเขาใช้อะไร ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราวิ่งเข้าไปโดยที่ไม่มีสติเลยวิ่งเข้าไปเลย อยากจะช่วยเหลือเขา
นะครับ ได้สตินะครับในการเคลื่อนย้าย เคยเห็นว่านะครับ
นะครับ
ขานะครับ เพื่ออย่างเขาจะเอาขาของมันสี่เพื่อว่า หากผู้นี้หมดสติล้มลงนะครับเขาสามารถพยุงผู้ป่วยให้ปลอดภัยได้นะครับ
ว่างไว้
ขาระวังดันขาระวังได้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับอันนี้แบบสองคน นะในส่วนเข้ามา
เอาไป
เข้ามาอีกสูดเข้ามา
ไปชิด
เอาเมนว่านี้มาหาขาแล้วนี่ ส่วนเข้ามา เอานับหนึ่งสองยกพร้อมกันพร้อมกัน ค่อย ค่อยได้ นะเอาค่อยๆว่าง นี่แขน แล้วก็ไปนี่ผู้นี้ที่ท่านนี้ผู้นี้มา หันหลังให้หันหลังให้
หลังเข้าไป
หันหลังเข้ามา ลงตัวนี้ลงตัวนี้ลงหลัง เอายก เดี๋ยว อันนี้ห้องหาอุปกรณ์ที่ห้องพกเองได้ นะ เนี่ยการเป็น
ไหนใครไปช่วยพ่อกับแม่ทำนาบ้างครับ สถานีนี้นะครับต้องฝึกไว้เวลาขี่รถไปตามคันนาเนี่ยใช้เกียร์หนึ่งนะครับใช้เกียร์หนึ่ง ใช้สะโพกนะครับบังคับนะครับบังคับรถนะครับ เป็นไป แบบหนึ่งเดียวกับตัวรถนะครับ ดูการสาธิตครับน้องๆ เลี้ยงใช้แขนเลี้ยงคันเร่ง นะครับลักษณะนี้นะครับดูอีกรอบหนึ่งนะครับช้าๆ ช้าๆนะครับ ถ้าน้องๆขับนะครับถ้าตกแล้วไม่ต้องขึ้นอีกนะครับก็ ต่อมาต่อได้เลยนะครับ ต่อไปครับสถานีควบคุมคันเร่งนะครับ เอาไปใช้นะครับในการเข้าโค้งนะครับมีหลายอย่างนะครับฝึก ความรับนะครับ น้องๆสังเกตฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดีนะครับว่ายังไงนะครับ เป็นประจำนะครับ ดูอีกรอบนะครับดูอีกรอบ แล้วก็ สังเกตว่าฟังเสียงจังหวะเครื่องยนต์นะครับว่าเขาใช้ นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ยังไงครับ
เย็น นะครับ การช่วยเหลือคนเป็นลมนะครับสมมติว่าเรากำลัง โบกรถอยู่นะครับโบกรถอยู่กลางถนนอย่างนี้นะครับมันแดดอย่างนี้นะครับมีคนเป็นลมอยู่หน้าต่อหน้าเราเราจะทำยังไง หนึ่งพยุงเข้าในร่มสอง ถ้ามียาดมล่ะทำยังไง ไปหาเชือกตกร่ม ใช่ไหม ถ้าเราเจอนะครับถ้าเราเจอเนี่ยครับเขามากับใคร นะครับเราไม่สามารถที่จะนะครับช่วยเหลือตนเองได้ช่วยเหลือเขาได้ในกรณีที่เขาใหญ่กว่าเราเกินนะครับเราต้องหาญาตินะครับช่วยแล้วก็พามานะครับเอาออกมานะครับ อยู่ในร่มเสร็จแล้วเราก็ ทำยังไงก็ได้นะครับให้เขาเย็นเหมือนกับที่น้องพูดนะครับ ใช้ผ้า
เร็ว จะห่าง นี่
แล้ว
เราออกไป
เลื่อนเข้าไปใกล้ๆเลื่อนเข้าไปใกล้ๆกลางวะ
ไปบ้างเดินมา
เลื่อนเข้าไปใกล้ๆเอาจับ
จะห่าง
เลื่อนเข้าไปใกล้ๆ เลื่อนเข้าไปอีก
กอดคอกอดคอผู้ป่วยกอดคอ
พร้อม1 2 3
ลุก
เดินไปทีละคู่เดินไปทีละคู่ข้างนอก
คู่ทีละคู่ มา
เอาครูเอาถังไปข้างนอก เอาพี่เอา
เอาเปรียบอีผัดกันกว่า
อีก1 2 3 อัดไอ้ผงไม้นี่เสื้อ500ถ้าเกิดพวกจริงนี่ครับจะไปเฮ็ดเรียนเฮ็ดเรียนมันสิค่อยไหลออกนี่ มันสิอัดบ่อยู่แล้วนี่นั่นเห็นบ่ มันสิออกเรื่อยนั่น ออกเรื่อยจนเบิดเราก็มีแต่ผงบาดนี่ไฟใหม่นี่ใส่บ่ได้เอาทดสอบอีกต่อไปเอาผู้หญิงบ้างเร็วผู้หญิง
นะครับ อันนี้ก็คือสายตานะครับ ส่วนที่สองก็คือไหล่นะครับ ไหล่แขนนะครับผ่อนคลายนะครับ ไม่เกร็งไม่หย่อนไม่ตึงจนเกินไปนะครับ ก็เหมือนกันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ปลายเท้าขวานะครับให้อยู่บนเบรกนะครับไม่อยู่ลักษณะไปขัดกับเท้าเรานะครับ ก่อให้เกิดเท้าซ้นหรือว่า
อาจารย์สมรนะครับจะพูดเรื่องอะไร การตั้งสติใช่ไหม นะครับ ถ้าเราไปเจอในสภาพนั้นนะครับ อันดับแรกที่สุด นะครับ เราต้องมีสติ นะครับ เราต้องมีสติให้ดี ตั้งสติให้ดีก่อนลงรถ ก่อนที่เราจะไปเจอนะครับ ผู้ป่วยอุบัติเหตุในตรงนั้น นะครับ ก่อน ดูรถก่อน
แล้วครับเชิญ
แรงๆนะครับแรงๆครับอีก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 โอ้
พอครับถอยมาหลัง
เอาครับออกแรงครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองปึ๊บ เอาออกอีก
เอาไม่
แรง เต็มที่หนึ่งสองเอ้ย
ออกแรงอีก เอาสองคนสองคน
ดันไม่ยกสองคนเอา มาอีกคนหนึ่งก็ได้เร็วเร็ว
มาอีกคนนึงมา เร็วเว้ย
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ช่วยเพื่อนหน่อยเอา
ช่วยกันสามคนเร็วเร็ว
สามคนครับสามแรงแข่งขัน
เอาหนึ่งสอง
เอา เอาไปให้ได้ครับไปเร็ว
ปึ๊บ พอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงครับ
จะเปิดหลายสามสี่รอบ มันก็มีค่าซับเก่าก็มีหัวควบคุมมันอยู่ควบคุมแรงดันมันอยู่มันสิออกซับเก่าสัญญาณแก๊สสิว่าผู้ลงคนมันนอนถังไปว่าล่ะ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเลยมันดูสามันเฮ็ดกับเขากับนางไปกินแท่งมันนอนแท่งว่าไงเนี่ย แต่นี่ก็อันตรายเพราะว่าถ้าเขาเปิดเบิ่งมันบ่ได้สาธิตเบิ่งแก๊สตั้งหรือว่าแก๊สนอนสิบ่คือกันเนาะครับ